Oh fuck! I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point that I love and I hate you, and I cannot change you, but I must replace you. Oh, easy to say. Oh my god สวัสดีนะผู้ชมมาอยู่ผมอีกแล้ว Smoothery กลับมาพบกับซีรีส์ Subnautica ใหม่นะปรับปรับไมค์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโทษทีนะมันจะช็อ ตๆหน่อย
It is to me.
โอเคนะครับ
And Sam.
โอเค นี่ฉันแล้วก็แซม
You need to know what
โอเค ฉันต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มัน มีพายุ
I can use it for cover from Alterra's eyes.
นะเว้ย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวใช้ cover จากอาเทล่าก็ได้ ต้องคิดถึงคุณแน่เลย โรบิน
I'll find my way back.
เดี๋ยวก็หาทางกลับเองนะ เอาละครับผมเปิดซีรีส์ใหม่กับนาย Smoothery คนเดิมนะฮะ โอ้โห คิดถึงกันไหม Subnautica ภาคแรกก็สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ Unknown Worlds Entertainment Present
Approaching forty-five forty-six B.
กำลังเข้าสู่ดาวเคราะห์สี่ห้าสี่หกบี
Surface temperature.
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
Bye, have a great time.
<laughs> drop pod ลอยแล้ว drop pod ปอดลอยลอยไปแล้ว oh my god ชิบหายแล้วครับ ตอนนี้บังคับไม่ได้เลย หืมลงสู่หิมะหืมเสียงแม่งกระเสามาก ไอ้เหี้ยเลย <laughs> oh my god ลุกเร็ว เอายัง หืมช้าช้าโอ้โห ดาวสวยเหมือนกันเนี่ย อืมอืมเอาเฮียไฟไหม้เอาเร็วดิแซม ไม่ใช่มันชื่ออะไรวะไอตัวเอกเขาชื่อโรบินนะครับกดกด ไม่ออกวะไม่ออกทุบไม่ถีบ โอเค โอเค ออกมาแล้วครับอือโอเค ให้ให้กูได้เล่นยังโอเค ให้กูได้เล่นนะโอเคนะครับ
Welcome to forty-five forty-six B.
ระบบเอาเดี๋ยว เข้าเวลา <laughs> ยินดีต้อนรับเอาเอา
Engineer
I still see your shadows.
โอ้โห แล้วกูอยู่ท่ามกลางดาวตกเดี๋ยวโอเค จังหวะแรกคือเกมนี้มีระบบเพิ่มอุณหภูมิเข้ามาเพิ่มนะครับ โอ้โห เจอของหล่นเต็มพื้นเลย ผมต้องรีบเก็บก่อนเลย เปิด พี ดี เอ กดแท็บ โอ้ยค้าง โอเค เหมือนเดิมนะ เหมือน Subnautica ภาคแรกเลย แต่ว่าเพิ่มเติมคือระบบอุณหภูมิแล้วก็ภาพสวยกว่าเดิมชิบหายเลย ตอนนี้ไล่เก็บแฟร์อาหารกัน ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะหยิบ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 โอเค โอเค อาหาร อาหารบล็อก บล็อก แม่งเหมือนภาคแรกเฮ้ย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  ใจเย็นๆลูกพี่ ผมเพิ่งเข้ามาช่างแม่งแล้วไปเอาของเราไปเลยไอ้ต้นนี้มัน อ๋อ ต้นให้ความร้อนมาครับผู้ชมนะ
Smoke.
<coughs> Holy smokes
Not go as planned.
มันไม่เหมือนตามแผนเลยว่ะ
I should find a way into the water and get to the drop.
อ่าฉันควรจะหาทางลงน้ำแล้วก็ไปหา drop pod นะ โอเค เวลาทางเลือกที่ดี แต่ตอนนี้ผมหิวว่ะ ขอยัด serve nutrient box สัก อืม เหมือนแดกของจริงว่ะ ไอ้เหี้ยหิวเลยอะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ดาวเคราะห์เดียวกับไอตัวตัวภาคแรกนะครับ แต่ว่าคนละโซนแค่นั้นเองนะ โอ้เมื่อกี้กระตุกเก่งชิบหายเลยวะโอเค นี่คือน้ำนะครับ แต่ภาพสวยนะเว้ย จะว่าไป โอเค มาชมเกมก่อนเลย อือหือ เฮ้ยซีไกลวะน่ะซีไกล โอเคครับผมจะ mark ไว้ โอเค แร่นะครับ เหมือนจะภาคนี้เหมือนจะแปลกๆไปด้วยนะครับ แร่จะแยกชนิดเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมไลฟ์ไปครั้งหนึ่งนะ เป็นการทดสอบระบบเกม น้องเขาบอกว่าแร่มันจะหายากกว่าเดิม เหรอวะ โอเคใจเย็นๆ ผมว่าวิ่งเนี่ยนะ เพนกวินอ่ะ โอ้ my goodness เดี๋ยวผมไปหาก่อน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายน้ำขึ้นไป โอเค มีลูกเพนกวินด้วย โอ้โห โคตรน่ารัก ไหนดูดิ เพเพงลิน
君の虜になってし
เฮ้ย เดินมาหากูด้วยว่ะ เอาดิ ทำอะไรอะ หยิบแม่ง <laughs> ขอนะก่อน <laughs> ขอไปแดกหน่อยแล้วกัน <laughs> เย้ปีเปอร์ เย้ตัวเฮ้ย ปรับโมเดลด้วยว่ะ ปีเปอร์ปรับโมเดลด้วย โอ้โห เกมสุดสวย โอเค ปีเปอร์หยิบแม่ง Creature Arctic Peeper ว่ะ ไม่ได้ชื่อปีเปอร์ธรรมดาละ โอเค ไอ้เหี้ยไม่น่า ปล่อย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 ดีกว่าเนาะ โอเค มันน่าจะทำอะไรไม่ได้ นอกจากน่ารักเฉยๆนะครับ โอเค เราเข้า drop pod ดีกว่า อืมสวัสดีครับ
Found the drop pod.
โอเค เจอแล้ว เจอแล้วก็ดี ก็ระบบ craft สุดแปลกแนว โอเค ปลาเหมือนเดิมนะครับทำอาหารได้เหมือนเดิม เก็บ flare ไปก่อน ไม่น่าได้ ใช้
Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources
โอเค โ อเคแซม โอเค ฉันต้องหาของสักสักเล็กสักน้อยนะครับ เพื่อหาหาเธอแหละ แล้วก็ไปหาที่เสาสัญญาณนะครับ โอเค ก็มี โอ้โห เหมือนเหมือนเดิมหมดเลยนะ รู้สึกว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมเป็นเรียกว่าอะไร ผู้มีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดอยู่แล้วเว้ย เพราะฉะนั้นมันจะมันมันจะไม่ใช่เรื่องยากแล้วลิ้นเป็นเหี้ยเนี่ย อันดับแรกนะครับมันบอกให้ catch bladderfish ใช่ไหมโอเค หยิบแม่ง โอเค ตัวนี้เราจะสามารถให้น้ำของเราได้นะ โอเค ยอด เยี่ยมไปเลย
Should be able to use this.
โอเค น่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เราจะเก็บ bladder ไว้สักหลาย ๆ ตัวด้วย เพราะเราจะเป็นต้องใช้มันในการทำ air bladder นะครับ โอเค เราต้องไปหา ribbon plant นะครับ เพื่อทำการสร้างแบตเตอรี่นะครับ โอ้ แล้วภาพแม่งอย่างสวยเลยว่ะ เฮ้ย ภาพมันอัปเกรดมาก ๆ ครับ แล้วก็รู้สึกว่าระบบ เอฟ พี เอส เนี่ยจะดีขึ้นด้วย ตรงนี้ ribbon ไหมเฮ้ย ribbon ว่ะเจ๋งมาก ขอบใจมาก ribbon มีพลังงานสายฟ้าในตัวสามารถสร้างพลังงานได้ โอเค โอเค เรารู้สึกว่ากูจะว่ายน้ำช้าด้วยเนี่ย
A few moments later.
ก็ครับเป็นสแกนเนอร์เยี่ยมยอดนะครับ เราต้องใช้สแกนเนอร์ทูนะครับ โอเคได้มาแล้ว หนึ่งอัน
All right, I have a scanner.
โอเค มีสแกนเนอร์แล้ว แล้วก็ปลานะครับ โอเค เดี๋ยว เอ้ย
I still see your
oh my god ครับ ผิดไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วก็ผมจะทิ้ง bulletproof lock locker ไว้ตรงนี้ โอ้โห twist mandrake ต้นไม้ใหม่ narrow leaf bullseye room เฮ้ย แร่เยอะจัด โอ้โห my god แล้วก็ไอ้ซีไกล ใช่ใช่ต้องหาสแกนมาก่อน โอเค จัดไป โอเค วิธีทำมีดก็คือน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะ รู้สึกว่าต้องไปหาไอ้ไอ้ silicone rubber ใช่ไหมโอ้โห แม่งกูนี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ แม่งมาถึงก็แบบรู้จุดแล้วอะอะไรครับเนี่ย โอเค Alterra Supply Cache เจอใกล้ๆเดี๋ยวนั่นเหรอ Emergency Supply Cache โอ้โห มีของด้วยว่ะ เหมือนจะเป็น AirDrop นะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราเจอทุ่งหญ้าสาหร่ายแล้ว ตรงนี้เราต้องมาเอานะครับ โอเคนะครับ เออจริง ผมว่าจะปรับเปลี่ยนการพูดด้วยนิดนึง คือว่า เวลาผมพูดมากๆเนี่ยเว้ย คือมันจะเป็นแบบว่า อะไรวะ น้ำมูกอะมันจะตีขึ้นมาเว้ย ซึ่งมันเป็นโรคอะไรไม่รู้เว้ยทำให้แบบผมมาพูดยากขึ้นกว่าเดิม คือพูดแล้วมันจะตันๆอ่ะตอนนี้ตอนนี้เริ่มตันละ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะฮะผมไม่มั่นใจ เวลาพูดมากๆแบบอัดเกมเนี้ย stream ทีนึงก็แบบ
A few moments later.
พี่ smooth มีแผนว่าจะทำคลิปละกี่นาทีเหรอครับ โอเค ตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจในการทำแบบความยาวของคลิปแล้วว่ะคุณผู้ชมฮะ คือว่ามันมีประสบปัญหาหลายอย่างเรื่องจากเอ่อผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาตัวเองมากขึ้นน่ะ คือผมจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมเท่าไหร่แบบเล่นแบบพวกอัดพวกนี้อะไร แล้วเวลา energy ที่ผมใช้อ่ะมันจะค่อนข้างน้อยเว้ย คือแบบว่าอะไรวะ อัดอัดแล้วรู้สึกแปลกๆอ่ะรู้สึกแปลกๆกับตัวเองเว้ย แบบเอ้ยทำไมมันไม่ค่อยดีเลยวะแบบเนี้ย ก็ยัง enjoy อยู่นะ แต่ว่ามันก็แบบแปลกๆอ่ะ แปลกไปเรื่อยๆละ โอเคทำ air bladder มาด้วย ถ้าคุณได้ยินเสียงออกซิเจน air bladder จะสามารถช่วยคุณได้ ขอบคุณมากครับ ไอสัตว์ คือผมมีแผนว่าจะทำคลิปสักต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะครับ แต่ทำแบบแยกหลายๆ อี พี หน่อย เออผมอาจจะลงถี่ขึ้นนะ น่าจะอาจจะนะ อาจจะผมไม่มั่นใจเรื่องเวลาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนเย็นผมก็ต้องออกไปข้างนอกแล้วนะครับ อืมนะครับเอ้ยตอนนี้น่าจะใช่ผมรู้ว่ามันกินได้เว้ย โกงป่ะเป็นไงไอ้เหี้ยไปแอบเล่นมา <laughs> โอเคนะครับ เรามาตัดไอ้เขียวๆนี่ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำเป็นเรียกว่าอะไร เป็นเอ่อ ถังออกซิเจนนะครับ อืม แล้วก็ฟัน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 ออกซิเจนก่อนกูฮึบโอเค air bladder มีประโยชน์จัด โอเค แล้วก็ ต้องไปหา blueprint ของ Sea Guy นะครับ โอ้โห นี่ part แรกไม่จะไม่จะมี Sea Guy แล้วอะไรวะเนี่ย โอเค ไม่แต่เอ้ย ตอนกลางคืนภาพแม่งสวยจัดเลยว่ะดูเนี่ยไอ้ต้นพวกเนี้ย Coral Bridge ไอ้ต้นไอ้แบบแสงสีแม่งสวยขึ้นมากเลยเว้ย ผมผมชมเลยชมแบบจากใจเลย งอนะบินได้ด้วยไอ้เชี่ย <laughs> ไม่ใช่หาซีไกต่อ คือมันมืดเว้ยแต่มันมืดแบบ มืดไม่สนิทอะเข้าใจปะคือมันมืดนะ แต่มันก็แบบพอเห็นเว้ย ผมไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้ แต่ว่าใช้จะดีกว่าไอ้สัตว์ เฮ้ย อะไรวะน่าเฮ้ย เดี๋ยว เยสเคโอ้โห น่าจะเป็น อ่า เป็นดวงเดียวกันกับที่ภาคแรกนะครับ แล้วก็มีไอ้ที่นี่ด้วยวะ
Yeah, boy.
ดวงจันทร์วันเพ็ญสวยวะ สวยจัดเลยปลาแม่งนอนหลับเหรอวะหรืออะไร นี่ไงคุณได้แดกอะไร อืมเป็นไง ทำไมข้างบนมันมัวๆวะแป๊บนึง เฮ้ย พายุหิมะก็มาว่ะเอาว่ะเฮ้ยมีระบบ เกมนี้ระบบดินฟ้าอากาศด้วยนี่ว่ะสภาพอากาศครับเออเฟี้ยวว่ะแต่ผมมองไม่เห็นเลยอะเดประเด็นอะชิบหายแล้วโอเคโอเคผมเริ่มไม่ไหวแล้วโอเคผมต้องเริ่ม <laughs> ผมต้องใช้ไฟฉายแล้วแม่งมืดชิบหายเลยยิ่งยิ่งดำยิ่งมืดนะโอเคเป็น glass แล้วก็ แล้วก็เราได้พวกนี้มาเยอะมากเลยโอเคเราไปทำเป็น fiber mesh แล้วก็ fiber mesh อีกอันหนึ่งน่าจะเยี่ยมยอดไปเลยโอเคแล้วก็ทำเป็นเอ่อ ถังออกซิเจนนะครับ Standard โอ ทู Tank นะครับจัดมาดิ เออโอเคจัดไป flashlight จัดมาครับบานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลยโอเคได้แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ะไปนี่เดี๋ยวไป Emergency Supply Cache ด้วยป่ะจะได้ไปสำรวจด้วยนะครับผู้ชมมานี่ไฟฉายเหมือนเดิมเป๊ะไอสัตว์ภาคแรกชัวร์ๆเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยแสงเหนือเว้ย โคตรสวยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่กอดไม่ไหวแล้วปวดหัวเลย แต่สวยมากสวยมากสวยมากดูดิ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  ออโรราว่ะออโรราว่ะผู้ชมเป็นไงโคตรเฟี้ยวไอสัตว์เป็นไงโหกดด่าด่ายับจอนนั้นด่ายับไปสวยมาก ชอบชอบว่ะชอบมาก แล้วก็ผมต้องมาหยิบไข่เต่าด้วยไข่เต่าแดงๆหาก่อนเออมาก็เอ้ยข้างล่างมีรูด้วยว่ะข้างล่างมีรูครับผู้ชมครับ ข้างล่างข้างล่างมีรูแย้ต้องลงไปดูหน่อยแหละโอเคเหมือนจะเป็นเหมือนอะไรวะเนี่ยเป็นรังเหรอ เป็นรังหรือเปล่าเฮ้ย sea glide มะน่ะ Sea glide fragment ขอบคุณมากโอ้โหกูหาพอดีขาดอันอันเดียวเพื่อนอันเดียว อันเดียวแล้วนี่มันอะไร Sea monkey nest Sea monkey รังของ sea monkey เหรอ ไอลิงทะเลไอแค่ชื่อไทยแม่งแปลกๆว่ะ ลิงทะเลโอเค เฮ้ยไม่โอ้โหมันลงมาได้ว่ะ โอ้แล้วซาวเปลี่ยนแล้วรีพัน โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยตัวนี้ก็มาด้วยเหรอ กูกูพุ่งด้วยความไวแสงนี่กูโดดหลบด้วยเป็นไงล่ะ เอาว่ะเฮ้ย โอเคโอเคโอเคเราต้องมาหยิบไอ้เรียกว่าอะไรเป็นผงซัลเฟอร์จากไอ้ตัวนั้นนะครับสุดยอด สุดยอดตรงไหนไว้สัตว์เหมือนจะเป็นที่เติมออกซิเจนนะครับภาคแรกจะเป็นฟองอากาศใช่ไหมแต่ภาคนี้แม่งเฟี้ยวกว่าเดิมอีก โอเคขอหน่อยนะครับ crystalline sulfur ผลมาก ก็ข้างล่างมันลงได้อีกด้วยนะครับโอเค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  โอเคใจเย็นทำไมมันเขียวเขียววะเฮียรู้สึกแบบเป็นพิษเลย Laser cutter fragment โอ้ยมันรู้สึกมันจะแจกไววะเนี่ย ไม่แจกไวมากอะนี่อะไรวะเนี่ย Sea monkey egg แจกไข่กูซะแล้วเหรอ อะไรครับนั่นละปลาเฮียเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ มึงคือปลาเหรอ spinner fish ปลาหมุน ปลาเฮียอะไรวะ ทำไมปลาเป็นอย่างเงี้ยเชี่ยแม่งอย่างโง่เลยอะช่วยด้วย โอเคโอเค <laughs> ทำไมปลามันโง่อย่างวะ นึงนะขอดูหน่อยเถอะ ดูดิ เหี้ยมันแปลกมาก ปลาใส่หัวพ่องตายเลยเนี่ย โอเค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 ไปเอ้ยอะไรวะเนี่ยปลาโคตรใหญ่ Titan Hole Fish อุ้ยเอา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  เอาเอาเมื่อกี้กดเหมือนกดอะไรได้กด replenish oxygen เติมออกซิเจนได้ด้วยเอาว่ะ ไอ้เชี่ยนี่เหรอ symbiote เฮ้ย Venom บ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ฟันได้ไหม ฟันแม่งไอสัตว์โอ้เก็บได้ด้วยว่ะแต่ไม่เก็บเลย ชิบหายแล้วกูจะหมดออกซิเจนตายหาแล้วแป๊บนึง ออกซิเจนออกซิเจน เจ้า baby โอเคแล้วลงไปต่อ อะไรวะเนี่ย sea เอ้ย sea glide นี่ไงพอดีเลยฮะ sea monkey ใช่ไหมเนี่ยรู้สึกว่าจะใช่นะเคยดู Skizz อยู่มานี่ดิ sea monkey sea monkey ไอลิงทะเลไอสัตว์ขอสแกนก่อนอย่าเพิ่งจับกู โอเครู้สึกว่ามันจะขโมยของใช่ไหมถ้ากูไม่ถือมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้ว้ายว้าย <laughs> กูรู้ทันในโง่ไม่ได้แดกกูหรอกโอเคโอเครู้สึกว่าตรงนี้แหละเป็น supply ใช่ไหมถูกต้อง วู้ baby โอเคเหมือนจะเป็น supply จริงด้วยครับมี beacon ด้วยโอเคผมเปิดก่อน ได้พยาบาลมาเฮ้ย flare โอ้ขวดน้ำเอามันทำไมวะเนี่ยขอแบบ ปืนเทพได้ไหมปืน stasis rifle นะฮะแบบยิงแช่แข็งหน้ามึงอะแบบแบบแบบ <laughs> โอเคมีอีกมีอีก จัดมาดิโอเคเป็นอาหารว่ะ วันนันตวอนน้ำอีกแล้วมีรูอีกแล้วว่ะเฮ้ย มันเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยเลยแต่ก่อนหนึ่งเลยขอเติมออกซิเจนก่อน อู้ งอ โอ้โหกระโดดสูงชิบหาย โบ silver เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเดี๋ยวจะจะบ้าไม่ได้แดกไอ้สัตว์ จะเอาของกูไม่ได้แดกหรอกครับไม่ได้แดกหรอกครับ sea glide แม่งเยอะชิบหายเลยวะเฮ้ย พอบทจะมีไม่ก็พอบทเจอเจอแล้วมันก็เจออีกอะพอไม่เจอก็ไม่เจอเลยนะกูไม่เข้าใจจริงเลยเกมนะ ตั้งแต่ภาคแรกแล้วเป็นโรคอะไรกันวะเฮ้ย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 อะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูฟันได้ไหมกูฟันได้ไหมฟันไม่ได้หลบแบบดิจิตอลโอ้โหไม่ได้แดกหรอกครับพี่น้อง ชิบหายละออกซิเจนสามสิบวิโอเคกูเจอที่เติมออกซิเจนพอดีโอเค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  โอเคใจเย็นใจเย็นเติมก่อน เออก็ Mobile Vehicle Bay Fragment โอเคเหมือนจะเป็นที่ครับนะครับครับพวก Seamoth อะไรเงี้ยโอเคมี sea monkey ออกซิเจนผมก็ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะชิบหายละ เติมโอเคท้องท้องท้อง
Thirty seconds of oxygen remaining.
warning ละเริ่มเตือนกูละโอ้โหแล้วไม่อย่างเยอะเลยฮะเหมือนจะเป็นรังปะ รัง sea monkey แล้วตุ่มเหี่ยวนะ เติมก่อนเติมก่อนเดี๋ยวของขาด แล้วก็มีปลาจะเรียกปลาที่นี่ว่าเลยปลาปลาเลยเดี๋ยววะจะเรียกจะเรียกว่าปลาเลยดิเฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาแล้วแกกูกูไม่มีไม่มีนี่จะโอ้โหเจ็บตูด โดนทุกดอกบอกสบายดีโอเคโอเคโอเคใจเย็นกูได้ crystalline sulfur ก็พอใจหยิบหยิบแม่งโอเคโอเคออกซิเจนออกซิเจนชิบหายแล้วครับผู้ชมฮะเหมือนจะน้ำดูดไปทางนู้นด้วยกูไม่ไปได้ไหม เชี่ยออกซิเจน ไม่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 โอ้ยทันทันชิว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 ไปกลับบ้านก่อนแล้วกันรู้สึกว่าของเต็มมากเลย จะมาสำรวจก็เดี๋ยวเก็บของไม่ได้นั่นไงกินเฮียนี่แม่งเลย โอเคบรมีแร่เต็มเลยว่ะโห argentite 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 จะได้ silver อ่าเจเลน่าจะได้จะได้ lead ด้วยผมจำได้ผมเก่งมากโอเคผมกลับบ้านอยู่เนอะ บ้านอยู่นี่ อู้ อ๋อ อ๋อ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  อ๋อให้กดเหรออ๋อกูก็เอ้า what the fuck bro เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ อยู่ๆก็แข็งไอ้เหี้ย ฮะ อะไรวะ เชี่ยหล่าวะ กูแข็งเพราะอะไรอะไอ้เหี้ยเอ้ย เชี่ยกูงงเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นเฮ้ย กูขึ้นมาได้ด้วยค่ะพี่น้อง สบายกูเลยสัตว์ เฮ้ยขึ้นมาได้ด้วยเหรอปกติมันไม่น่าขึ้นนะเออลงเนี่ย สวัสดีนะครับวายรุ่งวายรุ่งมาแล้วโอเคถึงบ้านเรียบร้อยครับโอเคอันดับแรกเลย ทำข้าวกินก่อนนะฮะหิวน้ำจัดโอเค spinner fish โอเคได้เวลา yummy yummy อืมหวานเจี๊ยบโอเคแล้วก็ sea guide เรา craft ได้แล้วนะครับใช้ copper wire battery หนึ่งอัน copper wire battery ตอนนี้ผมก็ได้ของมาเยอะแยะมากมายนะครับโอเคไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆนานาด้วยมีไงเยอะปะ craft fin กันเลยดีกว่าจะได้ว่ายน้ำไวๆเนี่ยผมแล้วก็ไปหา ribbon pen แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
A few moments later.
ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไม Smoothery ไม่ร้องเพลงเลยใช่ไหม ก็ผมก็รู้สึกว่า I still see your shadows in my room ใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบ Can't take back the love that I gave you แบบเนี้ย <laughs> มันจะมันจะรู้สึกแบบเนี้ยใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบไม่ใช่ Smoothery ใช่ไหม ถ้าผมไม่ร้องเพลงเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ Smoothery ใช่ไหมโอเค เหมือนเหมือนว่า Subnautica การร้องเพลงเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของคู่กันในช่องนี้เลยว่ะไอ้เชย โอเคซีไกมาแล้วนะ part แรกโอเคนะปิดไว้แต่เพียงเท่านี้นะ หยอกเล่นนะหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น เดี๋ยวต้องไปหาของต้องไปสำรวจไอ้รูถ้ำนั้นด้วยเว้ย เกมชิ้นนี้แม่งสุดยอดกระดิ่งติ่งกันเปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะเลยอะเปี๊ยะเลยอะเก็บเก็บของก่อน โอเคนะครับแล้วก็เก็บของในนี้นะครับโอเค ข้างบนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเกาะต่างๆนะครับผมยังไม่สำรวจเลยตรงนั้นก็เอ้ย ไปดูตรงนั้นไหม เออไปดูนั้นเดี๋ยวไป ภาพสุดเท่นะครับกูปรับ high ด้วยนะคือ option มันปรับไหมผม high เลยเว้ยผมก็เล่น high นี่แหละ นะรู้สึกว่า optimize มันจะดีกว่าภาคเก่าๆเยอะนะครับผมอ่า โอเคถึงแล้วมั้ยนี่เฮ้ยถึงไวจัดอะไรวะเนี่ย
Nice.
เป็นเป็นแท่งประหลัดขิกสักอย่างไอ้เหี้ยเอ้ยหินมันมันงอกขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไม่ได้ เป็นน้ำแข็งวะครับผู้ชม น้ำแข็งโล่งๆเลยเหรอ เฮ้ยมันต้องมีอะไรดิวะแถวเนี้ยคือมึงมีขนาดนี้มันต้องบอกอะไรสักอย่างหรอปะ เออไหนวะไม่ใช่วะไม่ใช่แล้วเริ่มมั่วแล้วกูตอนนั้นมีอะไรวะ ผมสำรวจรอบๆหมดแล้วนะเผื่อเจออะไรของดี
Okay.
นะแล้วน้ำฟ้าๆนี่กูรู้สึกเหมือนตอนไปเดโซนเลยวะ ไอ้เชี่ย เริ่มหลอนแล้วกูโอเคข้างหน้านี่เออนี่แหละที่ผมต้องการจัดไป ribbon
Thank you.
ribbon plant baby มีอีกโอเคขอบใจมากเอาอีกโอเค แล้วก็เมื่อกี้นั่นไงผมเห็นเลยแวบๆด้วยเออใช่เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับโอเคขึ้นหน่อย เฮ้ย เป็น foundation นะครับของผู้รอดชีวิตใช่ป่ะนี่ ขึ้นมาก่อนเลยจังหวะแรกสุดยอดโอเคมีแพนกิน Mineral Detector Fragment เป็นเครื่องตรวจจับแร่ต่างๆนะครับ เอาเอาได้เลยเหรอ โอเคแล้วก็สแกนเดสนะครับเอาไว้ craft บ้านต่างๆนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ
Okay.
อะไรวะเนี่ยเครื่องเครื่องทำกาแฟเหรอไม่ใช่ไอ้เหี้ยเคยเปิดมา flare เปิดเป็นอาหารว่ะ สแกนไม่ได้เหรอพวกเนี้ยเฮ้ยมึงควรจะสแกนได้ปะวะมึงไหวปะเนี่ยมึงไหวปะเนี่ย มึงควรจะให้กูเนี่ยออกซิเจนเนี่ยถังออกซิเจนเติมได้ไม่บอกกูไอ้เหี้ยกักเกมกักกระจอกไอ้เหี้ยเลิกเล่น เฮ้ยมึงอะโอ้
And his name is John C.
โอ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยแม่งงัดกูลงน้ำเลย เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอะนี่มีอะไรสัตว์อ้าว
Yeah, boy.
ไม่ใช่ลูกมึงเหรอ อ่านั่นนั่นแน่ใช่เปล่าใช่เปล่ามึงโอ้ เฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยขอโทษ แย่งแม่งแย่งแม่ง มาดิมาดิทำอะไรกูอ่ะอู้ปั๊บปั๊บจ้าโอ้ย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 ขอโทษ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 ทิ้งโอเควะไปเลยไปเลยไปเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เชี่ยแม่งดุชิบหายเลยสัตว์อะไรวะเนี่ย อือหืออือหืออือหือ แล้วข้างล่างนี่อะไรวะเนี่ยโคตรลึกเลย เดี๋ยวนะตรงนี้มีมีฐานด้วยว่ะโอเค เก็บเปิดกล่องครับโอ้ได้ยาโอเคต้องการพอดีบีบีคอนโหบีคอนโอ้โหอร่อยเลยไว้ทอดนะน้ำมันนี่หวานเจี๊ยบไอสัตว์คนละบีคอนตึงโป๊ะเงี้ยซาวเองด้วย <laughs> โอเค ทำไมตัวละครเสียงกูสั่นวะเนี่ย โอเคโอเคใจเย็นมึงใจเย็นโรบินใจเย็น เสียงปากมันสั่นอะได้ยินไหม เนี่ยน่ะดูดิ หนาวเหี้ยเหรอวะ เอ้างงกูงงเลยนะเอ้า กูอยู่ถ้ำเอากูเก็บนิ่มก่อน table coral มันต้องใช้นะครับ
Okay.
โอเคออกซิเจนจะหมดเลยอะแม่งหมดไวเลยกันโอเคขึ้นก่อนมันหนาวอะไรของมันวะขึ้นอย่างนี้ เย้ เจ็บปะนี่ ไอสัตว์เจ็บดิโอ้เจริญ ฟาดหน้าแม่งโอ้ไม่ได้โอ้มึงก็ใจเย็น กูไม่ได้จะมาทำร้ายลูกมึงสักหน่อยไอ้เปรตเอ้ย โอเคข้างล่างนี่เรายังสำรวจไม่เสร็จนะครับโอเคผมมาเก็บอันนี้ก่อนแล้วนะ Table Coral นะครับต้องใช้แล้วต้นมันทำไมมันฟันได้แค่อันเดียวเองวะ ภาคเก่านี่ฟันฉับทีได้สี่ชิ้นบ้าปะเนี่ยโอเคโอเคแอนเอนเจไทแอนเจนไทโอเคโอเคมี hookfish ด้วย จิเลน่าได้ lead แล้วแม่งลึกกว่าเดิมมันนะ กูไปดีไหมเนี่ยแล้วอะไรฟ้าฟ้าวะเอ้ยต้องไปละต้องไปละอันนี้ โอเคเป็น Sea Truck ฮะรถบรรทุกใต้น้ำเหรอ Sea Truck Fragment โอเคโอเคใจเย็นๆขอเติมออกซิเจนก่อนเพื่อน
Thirty seconds of oxygen remaining.
ว้าวโอเค Sea Truck Fragment เชี่ยเอาว่ะเอาว่ะอะไรวะเนี่ย พี ดี เอ พี ดี เอ แล้วก็ พี ดี เอ เอาเก็บมาก่อนแล้วกันนะ Sea Truck Lock นะครับข้างล่างมีของด้วย โอเคเฮ้ยรหัสรหัสมอส โค้ดมอสว่ะใครก็ได้แปลกูทีไม่เข้าใจ Sea Truck โอเคเราเจอครบแล้วครับผู้ชมฮะ กูสร้าง Sea Truck แล้วว่ะตั้งแต่เปิดก็เกิดแล้วอะไรครับเนี่ย
That sounds like a distress call.
เหมือนจะเป็น distress call แต่ออกซิเจนกูเริ่มไม่ไหวแล้วร้อยเมตรยังไงดีสิบวิสิบวิสิบวิ
At approximately two hundred meters.
โอ้โหโอ้โหไวไวมากไวมาก yeah
Change and act like I ain't all this.
easy bro โอเค
Technology acquired.
ดีแล้วที่ที่เอามานะฮะ Sea Truck Depth Module เอ็ม เค หนึ่ง What the hell boy Plasteel Ingot มึงใจเย็นๆ กูเพิ่งเล่นไอ้เหี้ยวันแรก กูเล่นมาครึ่งชั่วโมงเนี่ย อะไรเต็มไปหมดเลย What the hell boy นี่นี่นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ยมีมีนี่ด้วยว่ะ มีนี่ด้วยว่ะ Synthetic Fiber แม่งแจกไวเหมือนกันนะภาคนี้แจกของไวมากอะ High Capital City Capital หน้ามึงอะ
Blueprint synthesized.
High Capacity โอ ทู Tank เออ มีน้ำมี Builder Fragment โอเค มีที่ craft ด้วย จัดไป Habitat Builder โอเค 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 หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
ออกซิเจนออกซิเจนกูออกซิเจนกู Oh my god Oh my god Oh my god ข้างล่างนี่ไปได้อีกว่ะ เชื่อข้างล่างไปได้อีกว่ะ แต่ผมออกซิเจนผมไม่น่าไหวว่ะ power
Warning.
เสียงเหี้ยอะไร
thirty seconds of oxygen remaining.
สามสิบวิของออกซิเจน โอเค โอเค กูสแกนนี้ก่อนเลยเอ่อ mobile vehicle bay โอเคครับครับ sea truck ได้แล้ว โอเค ยอดเยี่ยม ก็ผมเอานี่ก่อนดีกว่า เฮ้ย ออกซิเจนกู ออกซิเจนกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วตัวเหี้ยเนี่ย เอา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 ชิบหาย ออกซิเจนผมสองวิสองโอ้โหสอง ฮู้ฮู้ตัวเชี่ยเหรอวะ
Warning.
โอ้โห กูขึ้นก่อนเลย
thirty seconds of oxygen remaining.
ไม่ไหวว่ะออกซิเจนผมน้อยเกินไปไม่งั้นผมตายแน่นอน งั้นงั้นกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านดิครับ โอเค ถึงบ้านแล้ว Oh my god โอเค นี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกว่า โอเค Titanium Ingot มี power cell advanced firing kit copper wire มาก่อนเลย mobile vehicle bay นะครับ beacon อ้าว craft ได้เลยว่ะ โอเค งั้นเอามานี่เลย ผม craft beacon ก่อนเลยนะ ต้องติดตัวไว้นะเผื่อเจอสถานที่สำคัญนะเดี๋ยวลืม อืม high cap capacity โอ ทู tank ง้อเป็นไงกว่าถูกอะไรโอเค ผมทำได้เลยครับ ผมจะทำเป็น high capacity เลยนะ จะได้แบบ Compass เข็มทิศนะครับ อันดับแรก โอเค เราจะได้รู้ทิศแล้วจังหวะนี้ ก็เป็น High Capacity โอ ทู Tank แล้วก็ Builder ใช่ไหม Habitat Builder Wiring Kit แล้วก็ Computer Chip
A few moments later.
Habitat Builder โอเค สุดยอดนะ สุดยอดมาก ผมว่า part นี้ก็ ก็น่าจะกลุ่มกิ่มแล้วปะ โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ part นี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดไม่เข้าใจพูดงง พูดงวย พูดเออเออนี่ก็ผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ โอเคนะสำหรับ part นี้ ก็ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วทีนี้ก็ สวัสดีครับ
Break heart, break bones. I love to hate you and I'm alone. Yeah. Hate it's my fault, but how could I have ever known? I hate myself the way I am right now.